ที่จังหวัดกระบี่ครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ร่วมพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระวชิรปัญญาวุฒิรองเจ้าคณะขอไปครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกระบี่นะครับเจ้าอาวาสวัดแก้วโกระวารามพระอารามหลวงครับ เมื่อวานนี้ที่พระอุโบสถวัดแก้วโกระวารามพระอารามหลวงตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นายสมชายหันภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานอ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งพระราชาคณะในพิธีฉลองฉลองสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานพระวชิรปัญญาวุฒิโดยมีพระพรหมวชิระเมธาจารย์เจ้าคณะภาคสิบหกพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดพระเทพสิริวชิระเวทีเจ้าคณะภาคสิบหกนางวัฒนาขอสินกลางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงพุทธศาสพุทธบริษัทนะครับและก็ศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีครับโดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโปรดพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศนะครับตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะให้พระครูอัครรัตนากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกระบี่เจ้าอาวาสวัดแก้วโกระวารามพระอารามหลวงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่พระวชิระปัญญาวุฒิครับ